อันนั้นอร่อย อันนั้นเป็นชีส เนื้อน่องลายที่เราพูดถึงเมื่อกี้ เปาทูโทนไส้ไข่กุ้ง อันนี้อร่อย ไส้เป็ดจริงๆก็เป็นเมนู signature
มันล้นแบบว่า
มันรวมกันแล้วตอนนี้
รวมนี่คือสิ่งที่เราตักขึ้นมาได้ มันก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน
เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพาคุณไปรับชมการกิน
ใช่
หม่าล่าหม้อไฟสุดแสนอร่อย
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนละสอนค่ะ
เรา น้องเกียวผู้น่ารักครับ
เด็กอ้วนท่านหนึ่งกับ
ช่อง
Rasorn OnAir วันนี้เราก็จะมีสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็คือ rebrand ช่องใหม่ เพื่อทำอะไรที่มันเป็นเรามากขึ้น แบบใหม่แบบสับแบบเร็วมากขึ้น
อย่างเช่นตอนนี้ก็คือหน้าส้มมากเนื่องจากไฟในรถ
ใช่เพราะว่า เรามาเปิดคลิปในรถหลังจากที่เราได้ไปถ่ายทั้งหมดที่คุณจะได้ดู
จากนี้ ต่อจากนี้
เอ๊ยยังไงนะ
ไม่รู้ช่างเถอะก็เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพาคุณไปรับชมการกิน
ใช่
หม่าล่าหม้อไฟสุดแสนอร่อย
ใช่
Let's go โอเค
ไปค่ะทุกคน
ไปดูกันครับ
นี่ป้ายอยู่นี่อะไรเนี่ยอะไรเล็งๆเนี่ย
โอ้โหแล้วเมื่อกี้บอกซอยนู้น
นี่เห็นไหมเปิดทุกวันนี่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 ป้ายนั้น
อาเมงนะครับอาเมงชาบู รั้วที่มีรูปหัวใจนะครับ
แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน เราอยู่กันที่ร้านอาเมงหม้อไฟหม่าล่าสายพานตรงไหน ได้หมด ไหนคะ เราได้สอง
ใช่ค่ะ
เลยเหรอ
เอาเหมือนกันเหรอ
เอาเหมือนกันใช่
เอาเหมือนกันนะคะ
อะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ก็มีราคาแบบน้ำซุปช่องเดียวกับน้ำซุปสองช่องน้ำซุปช่องเดียว49น้ำซุปสองช่อง59 บาทแล้วก็ตัก น้ำจิ้ม29 บาทไม่อ่านมั้งอ่านไม่ทัน
นี่ค่ะก็จะเป็นราคานะคะก็จะมี
น้ำจิ้มจะไม่
2 ช่อง 25 น้ำจิ้ม 29 แล้วก็ไม้สีเหลืองก็จะเป็น 5 บาท ไม้เขียว 10 บาท ไม้แดง 20 ถ้าเป็นถาดถาดถูกนะ 20 บาท แล้วก็ถาดขาว 30 บาทนะคะถาดส้ม 40 แล้วก็ถาดดำ 50 กระบอกไม้ไผ่ 30 บาทค่ะ ห้ามนำไม้เสียบลงหม้อสุกี้เด็ดขาดด้วยนะ ถาดดำคือเนื้อวัว ถาดขาวคือเนื้อหมูนะคะ
อันนี้จะเป็น signature น้ำ signature ที่ทุกคนไปกินหม่าล่าสายพานแล้วต้องเลือกก็คือ หวังเหล่าจี ออกเสียงถูกไหมไม่รู้แต่ลองดู ครั้งที่แล้วที่ไปกินกรุงเทพไปกินนมหวังแล้วดันเลือกกระป๋องใหญ่เลี่ยนสุดๆเราก็เลยลองเปลี่ยนเป็นอันนี้
อุ้ยทำไมมันมีความซ่า
น่าจะเป็นน้ำชา
ไหนบอกแบ่งกันนะ
ก็แบ่ง
เขาบอกแบ่งกันแต่ว่าเขาเทใส่แก้วเขาอ๋อเอ้ยเราได้เยอะกว่าด้วยเฮ้ยมาแล้วเราก็จะมาลุยกันเลยนะคะทุกคน
เราเลือกเป็นหม่าล่า signature ของอาเม็งกับน้ำซุปกระดูกหมู เปาทูโทนไส้ไข่กุ้ง อันนี้อร่อย
รู้ได้ไงว่าอร่อยเออใช่อร่อยโห
คนละลูก
อ่ะได้
เอาหม้อไหน
ตรงนี้เราเอาไฟอ่อน ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นอร่อยอันนั้นเป็นชีส วิธีการที่มากันหลายคนก็คือหนึ่งไม้มันจะมีหลายลูกแล้วเราก็แบ่งๆกัน คนละนิดคนละ
ใช่เพราะว่าเรามาด้วยกัน จุดไก่ไม่กิน
ตีนไก่ อยากกินก็กิน
เฮ้ยไม่กินไก่ด้วย
อันนี้คืออุ้ย ของชอบหัวใจ เราชอบมากเลยครับหัวใจไก่เอาไหม
หมู หมู
แล้วก็ทำมาสะอาดมากแล้วก็มีแรป พลาสติกอยู่ข้างบน
เออใช่ดีมากแกะให้ดูซิ
เราแรป
อ่า
ถาดหนึ่งก็เป็นประมาณ5ชิ้น โอเคอยู่โอเคมาแบ่งกัน
อุ๊ยอยากได้ผักอ่ะมีผักไหมอ่ะ
ก็คือที่ผ่านมานั่งที่ผ่านมายังไม่เจอผักเลยเลยค่ะเรา น่องลายน่องลายมา
อือหือ
ให้ดูแบบเนื้อน่องลาย
อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ กินไหม
คนละหน่อยก็ได้
แล้วเดี๋ยวมันก็กระฉีกเอง
ก็คือยังไม่เจอผักเลยตอนนี้
อ่าอุ้ย
นี่ซาลาเปาไส้เค็มลาวาทอดจะมีของกินเล่น
ทอดก็คือหยิบได้กินหยิบกินได้เลย
กินได้เลย ฮะเก๋ากุ้ง นู่นผักน่าจะเป็นนู่นเลยอีกสักพักหนึ่ง
โอเคได้
ไส้เป็ดจริงๆก็เป็นเมนู signature สำหรับการมากินหม่าล่าอ๋อกุ้งจะมี2ไซส์จะมีไซส์ตัวใหญ่เป็นถาดสีส้ม40 บาทกับไซส์แบบนี้
อ๋อ
ไซส์ตัวเล็ก3ตัวจะเป็นก็เล็กกว่ากันไม่มากแบบนี่ไงผักเจอมาแล้ว
เย้ผักมาแล้วผักมาแล้วทุกคน เห็นไหม เอาเลยใส่ของใครของเธอไปเลยของเราด้วย
เอาไหมแบ่งคนละ2-3ใบ
ไม่ของเราเอาของเรา อุ๊ยตอนนี้มันเต็มแล้วนะทุกคน
นี่มี กะหล่ำน้อยครับนี่
เราคำนวณก่อน
เส้นด้วยนะเรายังไม่มีเส้นเลย
ใช่เราต้องมีเส้นด้วย
ตอนนี้คือน้ำล้นหม้อแล้ว
ตอนนี้น้ำมันผสมกันแล้ว
มีไข่ด้วยนะเอาไข่มีไข่นกกระทากับไข่ไก่
ไข่เหรอ เราจะกิน เส้น เอาเส้นอีกหนึ่งอย่างเท่านั้น
อันนั้นเป็น challenge ของเขาคนเดียวนะครับเราจะหยิบไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ เต้าหู้ถักเปียเส้นเผือก
เส้นเผือกไหม
มีเส้นบุกแล้วก็มีเส้นมัน
เส้นมัน
แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้เส้นบุกดำ วุ้นเส้นผัก
เส้นผัก
แล้วก็เส้นต๊อกด้วยนะเขามีเส้นต๊อกด้วย
ไม่เอาพอแล้วตอนนี้เราต้องพอแล้วเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน
บะหมี่แบน โอเคเราเริ่มกินก่อน
มันเป็นอย่างนี้แล้วอะทุกคนเนี่ยมันล้นอะมันล้นแบบว่ามันล้นรวมกันแล้วอะอันนั้นอะ
มันรวมกันแล้วตอนนี้
เว้ยมันก็รวมกันหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขอ
ไม่ได้พูดถึงน้ำจิ้มเลย
กินก่อนนะเป็นไงคะน้ำจิ้มเป็นไงคะ
ก็เขาก็จะมีน้ำจิ้มที่เขาทำไว้ให้แล้วนะเป็นแบบนี้ที่เราหยิบมาก็คือน้ำจิ้มของร้านที่ร้านทำไว้ ก็ลองชิมก่อนคน
อร่อยชิมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรากินก่อนแล้วกัน
โคเลโคเลโคเล เป็นไงมั้งคะ
ยังไม่ได้กิน
<laughs> อร่อยเลยอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
นี่คือสิ่งที่เราตักขึ้นมาได้ มันก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนดู
ก็คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบหม้อมันเล็กๆใส่ไปเรื่อยๆทุกคนต้องหยุดแล้วก็ค่อยๆควานดูก่อน
เพราะในหม้อเรามารู้สึกตัวอีกทีก็คือว่ามันมีของเยอะมาก
เดี๋ยวตอนนี้เราหาตีนไก่เราไม่เจอหรอก
เออใช่เรามีตีนไก่นี่ว่าส่วนตัวเราชอบผักอันนี้มันน่าจะเป็นเบบี้คะน้า
หัวใจไก่ เนื้อน่องลายที่เราพูดถึงเมื่อกี้ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆคือใครชอบจิ้มน้ำจิ้มน้อยเราไม่รู้นะแต่เราชอบจิ้มน้ำจิ้มแบบท่วมๆอร่อยมาก
ใช่ผักก็จิ้มน้ำจิ้มได้นะน้ำจิ้มที่นี่อร่อย
วันนั้นปรุงเองไม่อร่อยเท่านี้ สำหรับคนที่อาจจะมากินครั้งแรกก็แนะนำว่าน้ำซุปน้ำจิ้มอะไรเอาอันที่ร้านก็ปรุงไว้แล้วถ้ามีน้ำซุปอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นแบบซุปมะเขือเทศอะไรเงี้ยอันนี้คือเส้นต๊อกไส้ชีสทุกคน มันเป็นสีขาว มันจะร้อนนะมันจะลวกปากกันไหม
มันกินแล้วก็เต็มปากเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่เป็นมีสุขสเตชัน
ใช่แล้ว ก็ตอนนี้นะคะเราได้เปลี่ยนชื่อช่องของเราแล้วเราก็จะมีคอนเทนต์ที่เรียวๆให้ทุกคนได้ดูกันมากขึ้นนะคะเราก็จะขยันทำคลิปมากขึ้นเนาะเพราะว่าเราได้เปลี่ยนช่องให้มันรู้สึกแบบเป็นทางการละเป็นทางการน้อยลงแล้วก็เป็นกันเองมากขึ้นนะคะทุกคน
ไหนๆก็พูดถึงแล้วทำไมถึงเปลี่ยนล่ะคะนี่
เราเปลี่ย
คำถามจากผู้ชมทางบ้านบ้านไหนก็ไม่รู้แต่ถามก่อน
นเพราะว่าเราอะอยากให้ช่องอะมันเป็นตัวเรามากขึ้นเนาะแล้วก็มันก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละ
แล้วที่ผ่านมาแสดงว่าไม่มีความสุขกับการทำช่องนั้นหรอ
ไม่
เป็นคำถามที่แรงไหม
เราแค่รู้สึกว่าช่องมันดูเป็นทางการมากเกินไป แต่จริงๆก็คือตั้งใจทำแบบนั้นแหละแต่ว่า
ไหนลองพูดสิว่าเราอยากได้ช่องเป็นแบบไหนก่อนหน้านี้
เฮ้ย
เราฝันไกลมากทุกคน
เราอยากได้ช่องที่เป็นวาไรตี้มากนะทุกคน ช่องหนึ่งช่องจะมีรายการหลายรายการโดยที่ไม่ติดเลยว่าใครจะเป็นคนที่มาดำเนินรายการแต่วันหนึ่งผ่านไปเราค้นพบว่ามันก็มีแค่เราใช่ป่ะ เราก็เลยงั้นยึดช่องซะเลยเอามาเป็นของเราเองคนเดียว
ถ้าในความเป็นจริงคือก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราอะอยากทำช่องที่มันสเกลใหญ่เราอยากทำทุกอย่างเลยเราไฟแรง
ใช่เราทำแบบหลากหลายรายการหลากหลายมาก
แต่พอถึงณจุดหนึ่ง
แต่ว่า เรามีงานประจำด้วยไงเราทำงานประจำแล้วงานประจำเราก็ค่อนข้างหนักหน่วง
แสดงว่าจะไม่ทำช่องนี้แล้วหรอ
ไม่เราก็จะเน้นเป็นเรามากขึ้นเราบอกแล้วเราจะเรียวมากขึ้นนะทุกคน
ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยเปลี่ยนชื่อช่องแล้วแบบจะเปลี่ยนสไตล์การถ่ายไปเลยหรือเปล่าหรือจะไม่มีรายการพวกนั้นแล้วหรอ
เราก็ยังจะเป็นรายการกินรายการเที่ยวเหมือนเดิมแล้วก็จะหนักกว่าเดิมนะทุกคน
เราจะกินแตงโมนะครับทุกคน
หลังจากที่มันผ่านเราไปหลายรอบแล้วนะ
ฉันคิดว่ามันผ่านเราไปหลายรอบแล้วแต่ว่าฉันเห็นผักประมาณ 2-3 รอบมันอยู่ก่อนผัก
เราว่าเพื่อนๆเขาจะรู้เพื่อนๆเขาจะเห็นว่ามันผ่านไปหลายรอบแล้วแน่ๆคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
หรือว่าเขาวางผักไว้หลายๆจุดแต่เขาวางแตงโมไว้จุดเดียวหรือเปล่า
เพราะคนไม่ค่อยกินไอ้นี่หรอมั้งคนไม่ค่อยกินผลไม้หรือเปล่า มันจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มปะ
สำหรับใครที่รู้สึกว่าทำไมฉันไม่อิ่มสักทีให้ลองกินแตงโมดูก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะลูกค้ามีบัตรสะสมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวรับหน้าเคาน์เตอร์นะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยอดเท่าไหร่ครับ
849 บาทเป็นของเรา200กว่าบาทอะ249อะที่เหลือคิดดูดีของใครจะกินตั้ง600 500กว่าบาท
ขอโทษนะที่ในถาดเราแบ่งกันอย่างละครึ่งเสมอ
ไม่รู้ไม่ชี้เลย ที่อาเม็งหม้อไฟหม่าล่าสายพานเพชรบุรีนะคะ แล้วเราก็ได้กินไปแล้วนะทุกคนนี่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เราไม่รู้ว่าเขามีถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าพอเราจ่ายเงินเขาก็ถามว่ามีบัตร
บัตรสะสม
สะสมไหม แล้วเขาก็ให้เรามาด้วย น่ารักที่สุดเลย
สองหม้อก็คือได้สองปั๊มครับ อาเม็งหม้อไฟสะสมครบ10 ครั้งฟรีทันทีน้ำซุปน้ำจิ้มครั้งหน้าจะกินน้ำซุปกับน้ำจิ้มฟรีไม่อั้นนะครับครั้งหน้าที่ไหนอีก 10 ครั้ง
ครั้งหน้า อีก10 ครั้ง
พบกับช่อง
สำหรับวันนี้นะคะ Rasorn OnAir ลาไปก่อนแล้วนะทุกคนรบกวนกด
พนมมือ
Subscribe ทุกคน
พนม
พนมมือ
ขอความเมตตาในการกดไลค์กด
รบกวน กด
subscribe กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย
ตรงนี้นะกดข้างล่าง
แชร์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเห็นเราผ่านทางช่องทางไหนก็รบกวนแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพบกับช่องเราโฉมใหม่เร็วๆนี้บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วๆนี้อะไรถ้าคลิปนี้ออกก็คือเนี่ย
โฉมใหม่แล้ว
ชมใหม่แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย